ก่อนดูรายการคุยแซ่บShow
อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แต่แขกรับเชิญคนต่อไปของเรานะ บอกเลยว่าคนนี้ก็เป็นคุณแม่ที่เรียกว่าวันนี้ strong สุดๆ มากๆ และวันนี้ความเป็นคุณแม่ strong ของเขานะเขาก็ประสบความสำเร็จเพราะว่าลูกได้แต่งงานแล้ว แล้วการแต่งงานก็เป็นอะไรที่ชื่นใจมากๆ ที่ทำให้ลูกมีชีวิตครอบครัวที่ดี วันนี้ขำแน่มาขอเสียงขำพี่ผัดไทยใจดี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 โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 พี่ผัดไท
สวัสดีค่ะ
ย
ได้ข่าวว่าพี่ชื่อดีใจนะ
พี่ผัดไทยดีใจ เดี๋ยวชื่อพี่อะหนูไม่ค่อยมีใคร
ดีดีดีถูกแล้ว
อีกทีอีกที
อ่านถูกเลยตอนยังไง
เอาอีกทีชื่อพี่จริงๆแล้วคือ
อ่ะ
ดีใจ
ดีใจ
ดีดีดีนามสกุล
แล้วเวลาแนะนำก็ต้องเป็นพี่ดีใจดีดีดีหรือพี่ผัดไทยอย่างนี้ถูกป่ะ
ดีใจดีดีดี
ผัดไทยดีใจดีดีดีก็ได้แต่ว่าอย่าเขียนทั้งหมดในหลีดงานศพ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวเขานึกว่าเรา ไปจมน้ำหน้าเขา
เพราะถ้าเขียนในหลีดงานศพจะเป็นไงนะ
ผัดไทยดีใจ
ผัดไทยดีใจ
แล้วก็สมน้ำหน้าดีดีดี
ดีดี
เออ
โอ้ยพี่ผัด
โอ้ยตายตายตาย
ตาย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 อยู่ที่
ไทย
ตายสุดยอดใช่
คิดจริงๆเนาะ
เนาะ
คิดก็พี่คิดดีพี่แบบว่าทำให้ตัวเองเปล่งประกังเปล่ง
เป็นประกาย
ประกาย
เปล่งประกาย
เออ
มีออร่า
ปากกังเหรอเนาะ
หุ่นดีทุกอย่าง perfect ผิวพรรณทุกอย่างพี่ผัดไทยดูแลตัวเองยังไง
ค่ะ
พี่แซ่
คะ
ใช่พี่
บมากนะ
ก็ดูแลค่ะเพราะว่าก่อนหน้านั้นก็ป่วยเนาะป่วยนู่นป่วยนี่แล้วก็พอ
ค่ะ
รู้สึกว่าแบบไม่ได้แล้วเพราะว่าเราเกรงใจลูกเพราะว่าเราเห็นแล้วว่าเวลาเราไม่สบายอะค่ะลูกห่วงมาก
ค่ะ
เราไม่ต้องการให้ห่วงแบบนั้นเราอยากให้สนุกไปด้วยกันลันลาไปด้วยกัน
ค่ะ
ทีเนี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าทำยังไงให้แบบคืออายุอะมันเป็นเรื่องที่ควบคุมไม่ได้เนาะเราก็จะต้องแก่ไปทุกวันไหนๆก็แก่แล้วแก่แล้วก็อย่าแก่เลย
ใช่ แก่แบบแซ่
แก่แบบแซ่บๆมี
อืม
บๆ
ความสุขสุขภาพดีเพราะเมื่อก่อนนะมีอาม่าเนาะแต่อาม่าไม่อยู่แล้วเมื่อ
ค่ะ
ค่ะ
ก่อนอาม่าไปไหนไปกันพอตอนหลังทำไปไหนไม่ไปเก๊กซิมซี่เดินไม่ไหว
อ่
อ่
เจ็บมาเจ็บกระดูกเจ็บเข่าเจ็
า โอ้ใช่
า
บข้อสงสารนะเรารู้สึกว่าเราถ้าเราจะมีชีวิตที่ยืนยาวเราขอมีชีวิตแบบสนุกสนานดีกว่า
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมทีเนี้ยพี่ผัดอ่ะมีแบบแฟนๆคลับของเราอะค่ะส่วนใหญ่ก็คือจะ
ค่ะ
DM มาใน IG เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
จะมาถามเพราะว่าจากที่เขารู้ว่าเราเคยไม่สบายใช่ไหมคะแล้วก็เห็นว่าเราดีแบบอุ้ยแข็งแรงดูสดใสร่าเริงแบบถึงไหนถึงกันกระปี้กระเป๋าเขาก็เลยถามว่าพี่กินอะไรพี่ปฏิบัติตัวยังไงพอมีคำถามแบบนี้ถามเข้ามาเยอะนะหนิง
ค่ะ จ้ะ กระปรี้กระเป๋า ค่ะ เราชอบตอบเนอะ
เราชอบตอบแต่ว่าเราจะมีความกังวลด้วยว่าเรารู้จริงแค่ไหนมัน
อ่า
ค่ะ
ก็เลยทำให้เราตื่นตัวในการที่จะแบบอันไหนไม่รู้ก็ไปถามหมอถามนักโภชนากรอะไรพี่จะมีนักโภชนากรอยู่ในไลน์ประมาณ
อ่า
3-4 คน
ค่ะ
ที่จะแบบว่าเก่งเรื่องอาหารเก่งเรื่องยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาไว้
อืม
ค่ะ
คอยช่วยตอบ
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าแบบเราเริ่มมีประโยชน์อ่ะเพราะว่าพออายุมากแล้วลูกแต่งงานแล้วอะไรแล้วอ่ะสิ่งสำคัญของคนสูงวัยก็คือประโยชน์
โอ
ค่ะ
อยากมีประโยชน์อ่ะตัวเอง
้ ก็เลยกลายเป็นที่มาที่ไปว่าวันนี้จะต้องมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่อยู่ข้างหน้าซึ่งหนิงจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะว่าตัวหนิงเองหนิงก็ใช้แต่ของพี่ผัดไทยเนี่ยใช้เพราะว่าตัวเองอยากจะมีประโยชน์หาข้อมูล
ค่ะ อยากจะแข็งแรงใช
อยากจะแข็งแรงแต่หนิงเอง่เนี่ยหนิงบอกเลยว่าหนิงหาข้อมูลมาจากอะไรรู้ป่ะจากผู้ใช้จริงแล้วรีวิวแบบหู
เยอะมากใช
เลอะเยอะมากถ่ล่มทลายจนทำให้เราอะอยากที่จะเข้าไปดูเฮ้ยทำไมรีวิวเยอะขนาดนี้ก็คือตัว Black Seed ตัวนี้
ใช่ แล็กซีดก็คือพี่อะพี่ถามตัวเองพี่เคยมันเคยเป็นใช่ไหมมัน
ค่ะ
ค่ะ
เคยเจ๊งเคยพังพี่ก็เลยบอกว่าอ๋อจริงๆแล้วอะเรามันเกิดจากการที่เราไม่ได้วางแผนดูแลตัวเองพอเราโตขึ้นเราทำงานเราก็เสริญทำงานไปอะไรไปเนาะทีนี้ร่างกายมันพังเพราะอะไรเกิดจากงานก่อนอย่างพี่เนี่ยเคยถ่ายละคร
อ่า
ค่ะ
แล้วก็เป็นแม่เล้าก็จะต้องเอานางเอกมาส่งให้ท่านนายพลไงในเรื่องก็คือนางเอกมันหนีไปแล้วก็ต้อง
อ๋อ
ไม่ใช่เป็นจริงแล้ว
หนิงก็ฟังแล้วหนิงก็
ท่านนายพลนะสมมติคุณเป็นท่านนายพลแล้วก็แบบยืนแก้ตัวก็ไม่ได้ก็ต้อง
ค่ะ
อ๋อนั่ง้
ปาแจ๋วบอกว่าคุกเข่าลงไปเลยไปขอโทษท่านนาย
คุกเข่าอย่างเดียว
ปั๊บ
พลคะดิฉันไม่ได้ตั้งใจจะโกงนั่งแล้วลุกขึ้นไม่ได้
อ๋อ
โอ้
มันไม่ใช่แค่เจ็บนะคะเข่ามันจืดอ่ะมันจืดอุ้ยอะไรเนี่ยแล้วพี่เป็นคนรักการทำงานมากพอรู้อะไรรู้สึกอะไรที่มันมีปัญหากับงานที่พี่รักพี่รู้สึกว่าพี่ไม่มีความรับผิดชอบทำไมพี่ไม่รับผิดชอบต่อตัวเองขนาดนี้
ค่ะ ใช่ใช่ อืม
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เรื่องงานเนาะอันนี้ของเราแต่หลายๆคนไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจคุณหมอพ่อค้าแม่ค้า แอร์สจ๊วตทุกคนคือทำงานแล้วจะใช้เขาเรียกว่าใช้กระดูกใช้อะไรซ้ำๆๆๆบางคนแบกกระเป๋าเนาะบางคนยืนขายของทั้งวันอย่างเงี้ย
ค่ะ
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 เราก็เลยคิดว่าของพวกนี้ยังไงในอนาคตเมื่ออายุมากขึ้นเขาเจ็บแน่นอนเพราะเราแบบกดทับเขาตลอดเวลาไหนจะเรื่องเขาเรียกพฤติกรรมอีกกับการนั่ง
อืม ใช่
ค่ะ
อ่ะดูโทรศัพท์อ่ะดูโทรศัพท์สักพักไหลไหลไหลสักคอยื่นเรียบร้อยกระดูกเสียหมดนะคะ
อ่า อ่า
ค่ะ
แล้วก็บางคนติดปุ๊บนั่งปุ๊บไขว่ห้างจ้า
อืม ค่ะ
ก็เสียนะเสีย
เสียค่ะไขว่ห้างปุ๊บกระดูกสันหลังเบี้ยวเลย
อืม
กระดูกสันหลังเบี้ยวแล้วพอเรามีอายุมากขึ้นเราก็จะเดินเหมือนอาม่าเราเดินเนาะขยกขยกไปข้างหนึ่ง
อ่า ค่ะ
ค่ะ
พอข้างหนึ่งเจ็บเนี่ยเขาก็จะใช้เป็น compensate อีกข้างหนึ่ง
อ่า
ร่างกายมันก็ถึงแบบกระดูกมันโก่งมันเสียรูปอันนี้ค่ะสำคัญมากเพราะฉะนั้นเราก็ถามว่าพี่แล้วมันอันตรายสุดคืออะไรเขาบอก
ค่ะ
ที่อันตรายสุดคือกระดูกพรุนกระดูกพรุนนี่เป็นคือภัยเงียบเราไม่รู้ตัวจนกว่ามันจะหักจนกว่ามันจะมีปัญหามันก็เกิดจากฮอร์โมนซึ่งเราไม่รู้จักหรอกมันคืออะไรหรออย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ค่ะ
ก็คือฮอร์โมนที่มันลดลงเมื่อเราอายุมากขึ้นหรือเป็นผู้หญิงเมนหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
ฮอร์โมนมันลงไอ้พวกนี้มันพากระดูกพรุนเนาะอันนี้เรื่องนึงอีกอันนึงก็คือพวกข้ออักเสบเจ็บ
อืม
ค่ะ
ข้อปวดข้ออาจารย์เป็นยัง
กรวบกรับกรวบแกรบ
กวบกับ
เอาจริงๆพี่ผัดไทยคนในวงการบันเทิงเป็นกันเยอะเพราะอะไรรู้ป่ะด้วยที่พวกเราอ่ะอาจจะ
ค่ะ
ใส่
ไม่ได้ทำงานหนักแต่รองเท้าส้น
ใส่ส้นสู
ใช่อันนี้ก็
สูง
ง
เป็น
ใส่เดินทั้งวันอย่างเงี้ย
พฤติกรรมใช่ค่ะแล้วก็คุณผู้ชมหลายคิดว่าคนวัยเราอ่ะหรือเป็นผู้ใหญ่กว่าเราคงเคยหนิงมันเคยปวดแบบ นอนไม่ได้อะนอนไม่หลับแล้วก็เรียกหลานมันนวดหน่อยเดี๋ยวให้ตังค์จ่ายตังค์ตลอดเลยทีละ10
อืม
20ไม่หายแก้ปัญหาปลายเหตุไงปวดกรอดกรอดกรอดเหมือนเป็นเขาเรียกว่าเหมือนเป็นหนองอะอย่างนั้นน่ะนั่นแหละพี่ก็เลยแบบ
ค่ะ แล้วอย่างพี่ผัดไทยทำไมถึงเลือก
ใช่พี่ก็ เลยเริ่มไงฮะเริ่มห
Black Seed อะคะ
หาข้อมูล
าก็มาเจอหาข้อมูลก็มา
ค่ะ
ค่ะ
เจอตัวนี้เนี่ยนะคะเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น black seed เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
โปรตีว่า black seed ตัวนี้นะคะบอกเลยว่ามันเป็นน้ำมันสกัดเพียวๆ
ค่ะ
คืองา
100%
ค่ะ
ดำ
งาดำใช่เป็นงาดำสกัดเพียวๆ 100% แล้วก็ไม่ต้องกลัวสารตกค้างเพราะว่าใน1เม็ดเนี่ยคืองาดำสกัดเย็นล้วนๆเลยนะคะอันนี้
คืองาดำ ค่ะ อ่า
อ๋อ
หนึ่งเรื่องเนาะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่างาดำเนี่ยพูดถึงงาดำมันมีหลายสายพันธุ์มาก
ค่ะ
มันมีหลายสายพันธุ์ทีนี้เนี่ยนะคะสายพันธุ์ที่เขาเลือกเนี่ยนะคะก็เป็นสายพันธุ์ที่เขาเรียกว่าอุบลราชธานีเนาะอุบลราชธานี3 ทำไมถึงเลือกสายพันธุ์นี้เพราะว่าสายพันธุ์เนี่ยเขาทำการทดลองเอา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
A ไปชน B B ไปชน A ให้ได้สายพันธุ์ที่ดีที่สุดคุณเขาทดลอง16
อ่า
ปีน่ะ
ค่ะ
กว่าจะได้สายพันธุ์นี้ขึ้นมานะคะก็คือสายพันธุ์อุบลราชธานี 3ที่พี่บอกนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ดีที่สุดยังไงสารต้านอนุมูลอิสระเยอะแคลเซียมเยอะเขาบอกว่าแคลเซียมที่อยู่ในงาดำเนี้ยนะคะมากกว่านมถึง6เท่า
ค่ะ อ่า ค่ะ อ่า
บางคนกินนมไม่ได้ไงหนิง
อืม
ใช่เพราะกินนมแพ
กินแล้วท้อง
แพ้
้
อืดกินแล้วแพ้ตัวนี้ช่วยได้ทันที
ค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเซซามีนสารสกัดที่มันอยู่ในงาดำนี่แหละค่ะตัวนี้ช่วยเรื่องการฟื้นฟูกระดูกอะไรได้อย่างดีมากพี่ก็อันนี้อ่านหนึ่งแล้วนะเริ่มเปิดใจที่สองคือโรงงานที่ผลิต
อืม อยู่ในงาดำ อืม อ่า
เวลาจะกินอะไรเราต้องดูนะคะว่าผลิตจากที่ไหนอะไร
ค่ะ
ค่ะ
แต่ทีนี้โรงงานที่ผลิตนะคุณผู้ชมอย่างที่เห็นในทีวีนะคะโรงงานนี้นะคะเป็นโรงงานเภสัชอุตสาหกรรมได้รับGMP นะคะได้มาตรฐานด้วยนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าเป็น pharmaceutical grade
ค่ะ
คือเป็นโรงงานที่ไม่ใช่แค่ผลิตอาหารเสริมแต่
อาหารเสริม
ใช้เขาเรียกว่าใช้เกรดในการผลิตเหมือนผลิตยาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยสบายใจได้1กระปุกที่เห็นอยู่นี้นะคะคุณผู้ชมคะมี30เม็ดเนาะแล้วบอกเลยว่าไม่มีสารตกค้างแน่นอนเพราะว่าเขาคือน้ำมันสกัดเย็น
ค่ะ อ่า ค่ะ สกัดเย็นอือฮึ
แล้วก็สกัดเย็นก็รู้กันอยู่แล้วเนาะไม่ผ่านความร้อนเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสมบัติแล้วก็คุณค่า
ใช่ค่ะ มันเต็มนะ
อยู่เต็มๆค่ะนะคะแล้วก็บอกเลยว่าเรากินง่ายด้วยคุณผู้ชมตื่นเช้ามาท้องว่างๆดื่มน้ำใส่2เม็ดจบ
ค่ะ พี่กินตอนเช้าตอนท้องว่าง2เม็ดเลยใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าถ้าเป็นเวลาอื่นเดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่นไงแล้วเราจะลืม
อ่า ทานนานแค่ไหนอย่างพี่ผัดไทยพี่นานแค่ไหนกว่าจะรู้สึกว่าร่างกายกระปรี้กระเป๋าขึ้น
คืออย่างนี้ต้องบอกก่อนว่าเวลาคุณผู้ชมปวดกระดูกเจ็บกระดูกเนี่ยที่พี่ทำนะ
ค่ะ
นี่มีคนแนะนำนะเมื่อเราเจ็บเราปวดเนี่ยอย่าเพิ่งไปหาอาหารเสริม
ค่ะ
ไปหาหมอก่อนเพราะ
ค่ะ
อืม
บางทีมันมีโรคบางอย่างที่เจ็บข้อปวดเข่าที่อันนี้เราดูแลเองไม่ได้ต้องให้คุณหมอดูแลและให้คุณหมอบอกว่าตอนนี้เราเนี่ยซีเวียไปถึงขั้นไหน
ค่ะ ค่ะ อ่า
ทีนี้พอคุณหมอบอกเป็นอันนี้ดูแลตัวเองได้ให้กลับมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมพี่ถึงมาเลือกตัวนี้ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งบอกว่าเอ้ยเป็นปวดเข่ากินอันนี้อย่างเดียวไม่ใช่ต้องดูก่อนว่าเราป่วยอะไร
อ่า
อ๋
แพงไหมคะ
ไม่แพง
อ
ราคาค่ะพี่ผัดไทย
ไม่แพงพี่ผัดมาไม่ต้องแพงค่ะกำไรไม่ว่าขอให้ได้หน้าไว้ก่อน
ค่ะ นี
โอ้ยอ่ะงั้นจัดโปรโมชั่นดีๆนะคะของโปรทริว่า
่ เอาเลย จัดเลยค่ะ
แบล็คซีด ไปเลยพี่ขอให้โปรโมชั่นของพี่สู้โปรโมชั่นของหนูให้ได้เหอะ
เอาสิ
เอาเลยยังไง
เอาสิ ก็ปกตินะคะ1กระปุกแบบนี้นะคะก็คือ 1,560 บาท
ค่ะ อ่ะ 1,560 บาทค่ะ
ใช่ค่ะแต่วันนี้นะคะคุณผู้ชมขาพี่ผัดมาแล้วเอาดูตามในจอไปเลย1กระปุกนะคะ 1,001
กระปุกปกติ 590 บาท 1 กระปุก 1,590 ค่ะ
ใช่ ใช่ใช่แล้วก็อันเนี้ยนะวันนี้นะคะ1กระปุกเนี่ย1,190 บาทนะคะ
ค่ะ
แถมฟรีอีก1กระปุก
เฮ้ย
เอาแถมฟรีแล้วยังอย่าเพิ่งเฮ้ยมีเฮ้ยต่อสำหรับคนที่โทรมา200สายโทรเดี๋ยวนี้นะคะคุณผู้
เฮ้ย อ่ะ
ค่ะ
ชมแถมอีก2กระปุก
ค่ะ
เป็น3
เป็น4แล้ว
เป็น 4
ก็คือ1แถม3แล้วตอนนี้เป็น 4 โอเคค่ะ
แถม 3แล้วใช่ได้4 กระปุกแล้วนะคะนะคะแล้วก็รับทันทีนะ4กระปุกเนี่ยถ้าเกิดราคาปกติมัน
อ่ะ
7,000 นะหนิงนะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็จ่ายเหมือนเดิมเลยที่พี่บอกก็คือจ่ายแค่ 1,190 บาทเอาซีหนิงนะคะ
โอ้ยคุณผู้ชมหนิงพูดได้คำเดียวเลยว่าหนิงจะไม่แข่งกับแม่เขาเพราะแม่ก็คือแม่ โปรโมชั่นนี้ได้ดีกว่าโปรโมชั่นที่หนิงเคยเอามาบอกคุณผู้ชมอีกแน่นอนหนิงต้องยอมแม่เขายอมบอก
จ้า จ้าใช
ฉะนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพตรงนี้รีบจัดไปเลยเพราะบอก
่
ค่ะ
เลยว่าโปรโมชั่นนี้ดีมากๆ 1 แถม
ใช่
3 เท่ากับคุณผู้ชมเนี่ยได้ไปทั้งหมด 4 กระปุกนะคะ
4กระปุกค่ะ
4 กระปุกเนี่ยราคาเพียงแค่ 1,190
90 บาทเท่านั้น
แต่บอกว่าไม่พออีกเหรอเขาบอกว่ามีอีกเหรอคุณยังจะให้เขาอีกเหรอมีอีกเหรอ
มีอีก มีอีกใช่ค่ะ
1,190 แถมอะไรอีกอะ
แถมอะไรอีกอะคะ
แถมอีกนะก็คือเขาเรียกว่าเป็นเซต
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าซื้อไป1เซต4กระปุกใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็จะให้เหยือกน้ำเหยือกน้ำ
เหยือกน้ำ
โอ้
เป็นจริงๆใส่เย็นก็ได้ใส่ร้อนก็ได้ช่วงโควิดแบบนี้นะนับจากนี้ต่อไปเราต้องมีแก้วติดตัว
ย
ค่ะ
แล้ว
ค่ะ
แก้วส่วนตัว
เราจะไม่ไปกินแบบว่าที่ไหนแก้วของเราเรารู้เราปกป้องตัวเองเราจะแถมไปอีกนะคะเป็นแก้วสแตนเลสอย่างดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นะเอาแหละจะติดต่อทางไหนก็ได้เอามีเบอร์ก่อนนะมีเบอร์ 02นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
123 3860 หรือ add ไลน์มี
ค่ะ
at ข้างหน้านะคะ @bpromall นะคะหรือไม่ก็
ค่ะ
QR code ง่ายสุดเลยหน้าจอเลยนะ
หน้าจอ
อ่ะเรียกว่าเป็นโปรโมชั่นที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับ
อ่ะ
ค่ะ
โปรติว่าแบ็กซีดนะคะวันนี้ได้ไปเรียกว่า1แถม3แล้วก็มีกระบอกน้ำให้อีกด้วยใส่เย็นใส่ร้อนก็ได้นะคะในราคาโปรโมชั่นเพียงแค่
ใช่
ค่ะ
1,190 บาทที่เบอร์
90 บาท
02 นะคะ 123 3860 หรือว่า add ไลน์ที่ B โปรมอค่ะวันนี้ขอบคุณคุณแม่ผัดไทยค่ะ
ขอบคุณนะคะพี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ผัดไทยขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ะ
ะ
อ่ะเดี๋ยวกลับมา
โทรเลยโทรเลย
ดูคุยแซบโชว์จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ใช่ไหม
ใช่ครับ